Ukāsa
Ukāsa, ukāsa ขอขมา Ukāsa ขอขมากายะอุสามินะ สังฆายะ
Gattiññuṃ, gattiññuṃ, gattiññuṃ. มันนับแปะนี่ นับแปะ ใช่ไหม ถูกไหม
Ukāsa.
Vandāmi bhante.
Vandāmi bhante.
Ukāsa vandāmi bhante.
Ukāsa vandāmi bhante.
Sabbaṃ aparādhaṃ.
Sabbaṃ aparādhaṃ.
Khamatha me bhante.
Khamatha me bhante.
Mayā kataṃ.
Mayā kataṃ.
Puññaṃ.
Puññaṃ.
Sāminā.
Sāminā.
Anumoditabbaṃ.
Anumoditabbaṃ.
Sāminā.
Sāminā.
Kataṃ puññaṃ.
Kataṃ puññaṃ.
Mayhaṃ.
Mayhaṃ.
Dātabbaṃ.
Dātabbaṃ.
Sādhu.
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 Anumodāmi.
Anumodāmi.
Vandāmi bhante.
Vandāmi bhante.
Sabbaṃ aparādhaṃ.
Sabbaṃ aparādhaṃ.
Khamatha me bhante.
Khamatha me bhante.
Ukāsa.
Ukāsa.
Khamāmi bhante.
Khamāmi bhante.
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สลังพลั้งพลาด
ได้สลังพลั้งพลาด
ได้สบประมาท
ได้สบประมาท
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระบิดามารดา
ต่อคุณพระบิดามารดา
ต่อคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ต่อคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ที่ต่อหน้าก็ดี
ที่ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ที่ลับหลังก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอระลึกถึงโทษ
ขอระลึกถึงโทษ
ขอขมาลาโทษ
ขอขมาลาโทษ
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ได้โปรดอภัยโทษ
ได้โปรดอภัยโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตราบต่อเท่า
ตราบต่อเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
ขอนะโมสามจบ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
กล่าวคำลาสิกขา อ๋อ อันนี้ไปทางนี้
ปฏิสัง
เอามาทางนี้ ต้องฟังว่าทางนี้
คือว่า
คือว่าบนเราไปให้กันอะไรเอาว่า ฟัง
Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinaṃ paṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ vehapphalātikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, ajjapparanamajjhāya
อภยา
Abyāpajjhaparamatāyāti.
นี่เขียนไว้ ใจปะหนึ่ง สองมาเนี่ย เข้ามาแล้วถวายปะหนึ่ง ปะเตเนาะ
ของเยอะวิดีโอบันทึกตัวแล้ว
ปะหนึ่ง เอาท่องเปล่า ทำราชการเนี่ย น้ำมูกยังลงไหม ท่องด้วย ท่องด้วย
น้อย
จำเป็นเนี่ย
มองไหม
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
เนาะ ว่าว่า
Sikkhaṃ pañcakkhāmi. Pihītamaṃ
ติ
Pihītimaṃ dheretha.
ทา ทา
Dhāretha.
คำแปล
ข้าพเจ้าลาสิกขา ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์
เจ้านี่ครับ เจ้า เจ้าตรงนี้ ตอนนี้ด้วย
สิกขัง ปัจจักขามิ ทิหิติมัง ธาเรถะ ข้าพเจ้าลาสิกขา ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์
จำไว้
จำไว้นะ
สิกขัง ปัจจะ
สิกขัง
สิกขัง ปัจจักขามิ ทิหิติมัง ธาเรถะ ข้าพเจ้าลาสิกขา ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์
แน่ใจนี่ แน่ใจ ว่าสึกมันไว้ แต่ว่า
ตะนี่ว่าเนาะ
ยังตรงนี้
อะไร
เราสึกนะ เราตัดสินใจแล้ว คิดถึงสึกนะ
คิดถึงเจอนะว่า มันนี่ โอ้ จะเป็นคุณ
การ
ว่า มันน่ะ กาสานั่นแหละ ไปตาม นี่เราเทียนถวายเนาะ
ไปตามอายุ
ไปตามอายุแล้วก็เรามันนี่มองตึกแล้วมองเอาศีลห้านะ แล้วก็จารย์เมืองนั้นก็มีมองพระเจ้า มองเอาศีลห้านั่นแหละ โอ้ ใครเลยมานั่นเนาะ
มา เสียงโต
เสียงโตมาแล้วนะ
เกาะงานแล้ว
นั่นคือเนื้อไปเข้าได้
ไปต่อกาแฟมาครับ
ดีเลย
ดี ที่เรากัน ต้องทักเก้นเวลานั่ง
นี่
ที่หา
อยู่กับน้อง
ไว้เจ็บคอความเสียงไว้ ตกขึ้น
แกถูกยังคุยกัน
นะ
โอเค
โอเค
นี่ไม่ได้
คือแต่
รีไวริมแดงแล้ว
จุดเตอร์
ไม่ได้พูดไว้เอาเนี้ยไม่พูด
นี่เนาะ
ไอ้จุดแยงเพื่อโยเพื่อ
จุดเท้าเตอร์วิ
เสร็จพอดีแล้ว
โอเคแต่เนี่ย
กีตาร์เนี่ยปัดดิ
เปลี่ยนทาง
เจ็บละ
ครับเนี่ย
ครับสมาทานศีล บึ้นนี้
เฮียบ
ไหนก็อาหารมันเต้ไว้ ครับเนี่ย เออมันเต้มัน
มันบืนตาปันจูบ่ น้องบันเต
ผมจะบวชไม่ถูก
อาหังพันเต
อาหังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รัตนัฏฐายะ
รัตนทายะ
ติสรเน
ติสารณี
นะสห
นะสห
ปัญจศีลา
ปัญจศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รัตนัฏฐายะ
รัตนทายะ
รัตนะรัตนะเนาะ
รัตนะ
รัตนะ
รัตนทายะ
ติสรเนนะสห
ติสารเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รัตนัฏฐายะ
รัตนทายะ
ติสรเน
ติสารเน
นะสห
นะสห
ปัญจศีลา
ปัญจศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
ใหญ่รัตนะรัตนะรัตนะ
รัตนัฏฐายะ
รัตนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
สาธุ
สาธุ
Sīlena bhogasampadā.
สาธุ
Sīlena nibbutiṃ yanti.
สาธุ
Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Āma bhante.
Āma bhante. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Dutiyampi imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Tatiyampi imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi.
มาสอง
เคยสวดหลวงปู่ยังจำได้
อะไร
<laughs>
ตัง
จะมีเวลาจูอันมองสักอันไหนจะมีเป็นอันมองนะ
อาราพร
สวัสดีนะว่า
Pangke
สวัสดีนะ อันกอกนี่เนาะ ไม่รับ
นั่นนี่ นั่นนี่ ขวาแล้วดูไป เอ้ย ครับ
สนีไม่กระบืน คุณบูดร้องเพียรอที่ไม่เผชิญโลกภายนอกใน <coughs> บอกที่ไม่จะวัวความชั่วความเลว ไม่ต้องตะเนว่าไม่เคยบวชแล้ว ถือว่าไม่บืนบวชระยะสั้น ได้รับการฝึกนิดเดียว แต่ว่าทำให้ระลึกปั๊บว่าไม่เคยบวชแล้ว สิ่งนี้ก็ <coughs> เป็นการระงับ ว่าไม่วัวชั่ว เช่นอย่างห้วยปลองเป็นต้น ไม่ต้องเลยว่าไม่เคยบวชแล้ว ไม่ต้องพอประมาณนั้นนะ ที่ทะลุ มุทะลุที่ เพราะว่าไม่เคยบวชแล้ว ไม่เคยตรงนี้ เพราะว่าการบวชนี่โบราณว่าถือว่าสุกแล้วเนาะ สุกหมายถึงว่าเจนคือเจนนั่นแหละ ทีนี้ไม่บวชแล้ว ให้คนนี้ตรงนี้เองก็บืนระงับ ใช้ได้ บืนตัวนี้เนาะ สนีคุณพรเนาะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva Samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Jayanto
bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Arahaṃ sammā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
បើធូបទេ បើធូបទេ បាទ ក៏មកឆ្នាំ បាទ ទៅនៅวนขวา วนขวา วนนี้ อุ้ย ទៅ น้ำร้อน น้ำร้อน ไปจำกัน
บ้านนางดาว
น้ำร้อน กำแพงเราเดินเราวนมาครับ นอกกำแพง นอกกำแพง เออ มันจะนี่ประมาณ มาคารวะศพเนี่ย เดินไปตะวันออกแล้วก็
มากัน
มาแล้ว มาเจอแล้ว เดี๋ยว อาจารย์ผมจะไปเลยเนี่ย คิดดู
มาที่ไหนเนี่ย มาที่ไหน โอ้ ที่นั่นเหรอ
มาที่
ที่นั่นเหรอ
ขวามือ
วน
แล้วก็นี้เนี่ยพุทธเจ้าทำได้ไหม
บ้านมุดทำนี่แล้วก็อย่างพัดกระตุกของมอมนั่นแหละแล้วแต่ว่าผมตึกแล้ว
พุทธโยมไป
ฮะบ้านนี้นี่
ทาง
มาทางเราจบนี่นะ
Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ลา